สบายดีทุกคนวันนี้พากันมาหาหมอหาหมออะไรหรอคะพากันมาอย่างตลาดโดนไปคนละสองเข็มเป็นเหมื่อยโดนเมียวเหมื่อยแห้งพอเมียว,ยว <c oughs> ขี้คอคอนีิอยากเลยทุกคนเมียวท้องเสียในเข้องน้ำซิผาเถื่อเลยทุกคน,ขนเข้อน้ำซิผาเถื่อแล้ว,ลวกังคืนมากกับไข,ข่ขืนมาที่นี่ ไกินยากินยาแล้วก็ไข้ในจังไลแต่เมื่อยเหมยแต่ในเมื่อยแหงก็เลยมาสักยาตันงหาก่องมาจากคลินิกแล้วก็พาเขาเมยร้อยมาสักยาน้ำคนมาซื้อเขื่องมาซื้อเกลือบรรจายทำยังไม่ได้บอกข้อแก้แหงๆทุกคน ้องระเลเฮ็ดงาม9,000ชลสาวพันเออออมารวดอกบอเงนอันคส้วอันอมล่าเราจะทำว่าคือคือส้มเทวนิบาส้มเนี่ยไดทุกคนเข่าบริกรเมืองบริกินเบิดมือส้มแหง อย่างที่บอกหอยแล้วพี่น้องอื้มเื่อยแล้วได้ครูได้โอ้ได้คร่ใหม่โอ้มันก็พ่อถิ่มแล้วนองจนบึกเลยมันได้เกือบตัวใหม่ไปได้ได้ได้สียังป้าสีม่วงค้ากับม่วงค้ากับเท่าค้ากับสีเท่าเท สิไปซ้ายอีร้อยได้เกิดหรือสิไปเลยตีไปซ้ายรอตลาด <c oughs> หาซื้อเครื่องก,กนอินได้เกิดหรือสิไปเลยวยู่ไอทินอ้ยดีใจเฮงได้เกิดคู่เท่าไรก็ร้อยซาบะร้อยซาบะเนี่ยอยากได้เสื้อเในี่ยนใี่นี่ใส่เนาะสบายงเลย เอ็กแอลบอกเมฆ่าไอคับเป็นตะแพงนันะทุกคนนะฮะไทางยังหนับเงินยังหาเงินอยู่บ้านเสียเสียเงินหลักบริษัทมุ่มุ่ไปได้แน่นอนเสียเงินเสียหายเงาอันข้าราชการไปสองแสน ข้าเจ้าจะเอาน้ำหาแสนบรจ้ะจริงๆปกติวันเสาร์เดทุกคนมันควรมีสีแบบมีมาลัดกันฮะต่อว,วันเสาร์ที่ข้าจะก็ยังรักอยู่อน้นไปแบบนอย่างไปห,หาหลานเบาไก่ปะเขาพิธทานนะพ๊วยนะโวธาพิธทาน ยังมาทันล้วปิดหานสบายดีไปห้องน้ำเหรอไปห้องน้ำเบิ่งส้มก็สิบว่าไว้ทีสิ่งเยอะนอนเมื่อกี้ไปได้หันเบาวนนมาเมื่อกี้นี้เหรอเห็นนั่นนะฮะหันไอจอยนี่โนนอยู่หันแมนมือเสือสีชมพูนี่คืองามแต่เด็กบัล เส้นเสือสีชมพูแล้วอดใจบวายสบายดีเสียบปักมือนี่นี่เป็นยังเสียบปักมือสีดกระหายอย้โเสียบปักมือจซื่อแล้วก็เข้มบ่งแล้วก็ยันยันจะไปพาวสัสออกแล้วสัสเหนื่อยน้ำเดี่ยวอะไรออกแล้ววะ มั้ยังจะอยู่ใส้โบเห็นฮหดเสียงทราโอ้ยเสียนปักมือซื่อๆลูกหายหอดทองแตงหายหอด่หาแม่ไลยเออเสียนปักมือในสายชั่วโมงนึงเลยเปิดันเปิดไฟออกยังไงยังไงชั่วโมงนึงแต่บ่กเสียนต่ำเพื่นนะเบิ่งรอลเด้อแม่ค้าก็ร้ยสิบ่งเสียนให้ลูกไม่เสียงเงินน้มาใหม่อยู่ได้แม่มีรายหนาอยู oh, ah, Surprise, Wait, yeah, ่ได้ใส่เองอ่ะ

มาสักยายากัเข็มมหาหล่ามาักยาว่มักยาเข็มมหาหลอานี่ันเอาเข็มมาบงนั่นี่เบงแต่ตอนหนที่อกเอมันเป็นยังหนอใส้เข็มนะนึกใสเข็มอยู่นไอะไรเข็มแหนว่างนช้อ๋อเหรอันยังก็เสียนไม่ถูกปักมือเสียนไม่ถูกปักมือหามปววบงยาบางหายบังยันจ็บสิ ไปพาไปพาหามอไปหามอเลยเสียดมากลูกบ่หายบาบ่เจ็บบเราอไปห้ามันเก่าเองมันเห็นยอดเซียนฉันนะเซียนไม่ถูมันขาวเห็นไหมมันปวดมันขาวเลย สิินตามสิกินตามะไรก็จับนิ้วรก็ถือเิแมอแล้วเวลาเปมันจีบโบบเป็นยังหนุกมาขอเวลามันกลัาต่อเองมันมันออกเองมากต่อเองมันไม่เต็มมอื่นมางฮ้อมันกระเซาแล้วมันโปมอยู่ในนี้เวลาทาเปียมัจีเสียเจียบก็จะมีแต่เอานเอาเข็มบงนิหนึ่งระจะแนมที่บอเอออบ คอมมันโบเฮนเลยคอมมอนปวดมันปวดย่อนยังพอปวดย่อนเลยไม่เสียมันเข่าเลิกแล้วม no. ันอันน hmm. ี้แล้วมันออกมาออกมาแล้วมันก็ปวดน้องบิ๊งเอิร์ธสีแดงมันเจ็บจีบไม่ได้นี่นะว่าจะเอ็มได้ไหมล่ะมันเถื่อนมันคุ้งซี่สื่อแล้วมันเลยเป็นหงอกโอ้ยมันเ่มันเข่าแล้วมันเข่าอยู่ีเน่ยนี่เดี๋ยวมันก็โอเคบเห็นปะโบเห็นปะโบเห็ฮ บ่มีบ no <questo S 1> ่เป็นยังดอได้เน่งก็บ่ได้เน่งก็ได้อืมมันจะซื้องยังท้าเอ้ยมาสักแต่ยาแหละสักยาพังมาสักยาอืมเร้่เกิดใหม่ยี่ลอยยลอยได้เกิดใหม่เกิดเด่นกว่าค้าเลยลอยเลยบางเสือยังเกาะ ของกินบำรุงคนเจ็บท้องซื้อน้ำใหม่พี่กินทุกคนมาแลงยังขี้ใหญ่ยังมาแลงที่ซื้อยาเมื่อกินนำกันย,ยังอันนี้กระหาขนายยาที่กันัว ซื้อยาก็ซื้อโทรศัพท์ให้ด้วยซื้อยากับไปเลหมุนเลย <c oughs> ปนดอดเฮือนแล้วเฮากะกิดยากันเ้อผพี่น้องปาดยาสุดหนึ่งแต่ลสุดในห้องมีแต่ยาอันนี้กัยาอันนี้ก็ะทงยาพี่เล็กพีโลยาหอบอยังน้อยกับพอทุเราพอทุเราเบาบาง ยาตัวอื่นกับพ่อกินอยู่นนั้นคนเห็นยาเม็ดดำๆแล้วเป็นตาขีดอาจจะมันยาอยจังเฮ้ยเสียหายไปหนึ่งเม็ดเขาจะบอกว่า ัวสีผสมเขให้กินสำหรับคนทองสีเขาจะให้กินสีนี้สีขาวออลิดาต้องผสมน้ำกินโอเคทุกคนมื่ออื่นเนี่ยอาจจะมีการแบบว่าไปงานแต่งงานแต่งถี่เขาบริเซนเดี๋ยวมื่ออื่นจะไปจะไปงานแต่งแบบเขาบริเซนนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวถ่ายรุ่นกันนะทุกคนเขาจะใชให้เขางานหรือเปล่าแบบเขาจะบริเซนแต่สิไปแค่นะ โอเคไปพอกันไปคลิปหน้าจ้าทุกคนสบายดี